Tinted Sunscreen นะคะ เทรนด์ใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ทุกคนต้องเลือกใช้ครีมกันแดดที่สามารถกัน blue light ได้ด้วย Tinted Sunscreen เนี่ยก็อยู่หนึ่งในนั้นนะคะ ตัวที่มีขายในประเทศไทยมีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ตัวแรกนะคะก็คือ Eucerin Oil Control Tinted ตัวนี้มันจะเป็น ซี ซี ครีมนะคะ เนื้อเนี่ยดีมากๆ เนื่องจากว่าเป็น Oil Control และสีของ Eucerin ซี ซี ตัวนี้เนี่ยก็ทำมาได้ดีมากๆนะคะ ให้ดูสี แล้วก็ดูตอนเกลี่ยนะคะ เนี่ยดีมากเลย ก็คือกลืนไปกับผิวเลยโอ้โหดีมากสี อันที่สองนะคะแบรนด์ Supergoop จากอเมริกา ตัวนี้เนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่ามีหลากหลายเฉดสีให้เลือก คุณก็สามารถไปเลือกได้ที่ Sephora นะคะว่าสีไหนเนี่ยที่เหมาะกับสีผิวของคุณ อย่างของอุ๋มเนี่ยก็คือจะเลือกมาพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวจะทาให้ดูว่าเนี่ยดีมากๆ แล้วก็เนื้อนะคะ เกลี่ยง่าย แล้วก็ Tinted Sunscreen แบบนี้เนี่ยจะช่วยปกปิดได้เล็กน้อยด้วยนะคะ แล้วก็ผิวเรียบเนียนเหมือนกับเราทารองพื้นเลย แล้วก็ซึมเร็วแห้ง ต่อมา Ultra Violette เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกจากออสเตรเลียค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถไปเลือกสีได้ที่ Sephora เช่นเดียวกันนะคะ เขาก็จะมีหลากหลายสีให้เลือก เนียมก็เลือกมาให้เท่ากันกับสีผิวตัวเองเลย แต่เวลาที่เราใช้ Tinted Sunscreen แบบนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องระวังก็คือว่าเราอ่ะก็อาจจะทาน้อยเกินไป ดังนั้นเนี่ยพยายามทาปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ Age Active Fluid ของบ้าน Heliocar ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมแบบว่า Love Number One เพราะว่าทาแล้วผิวสวยมากๆค่ะ นอกจากจะสามารถกันแดดได้ครบทุกคลื่นแสงแล้วทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี Visible Light Infrared Pollution นะคะ ยังมี Hyaluronic Acid แล้วก็มี Blurring Effect เทคโนโลยีของเขาที่ทาแล้วเนี่ยผิวจะดูเนียน แล้วคนอายุ สี่สิบ กว่าแบบอุ๋มเนี่ยจะมีแห้งใช่ไหมคะ เป็นริ้วเล็กๆๆๆตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยดูจางลงไปด้วยนะคะ ช่วยเรื่องริ้วรอยเล็กๆได้